สวัสดีคณะครูและนักศึกษากศน.ที่รักทุกท่านนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เป็นโครงการพัฒนาผู้เรียนสร้างการรับรู้และความตระหนัก ในการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา ในรูปแบบออนไลน์นะคะก็คงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ขณะนี้ เกิดโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งเกิดขึ้นในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยเชื้อตัวนี้สามารถที่จะแพร่ไปสู่คนได้ทุกเพศทุกวัยซึ่งถ้าใครได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจแล้วก็เชื้อตัวนี้ยังสามารถที่จะแพร่จากการสัมผัสการใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อเช่นน้ำมูกน้ำตาน้ำลายหรือฝอยละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการจามการไอเป็นต้น เมื่อได้รับเชื้อแล้วก็จะมีอาการตั้งแต่ไม่แสดงอาการให้เห็นเลยมีอาการเล็กน้อยไม่รุนแรงจนถึงมีอาการรุนแรงแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนซึ่งจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ อาการที่พบบ่อยๆสำหรับผู้ที่ติดเชื้อนี้ก็คือจะมีไข้ไอแห้งๆอย่างต่อเนื่อง จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสมีผื่นท้องเสียตาแดงเป็นต้น ซึ่งเราสามารถที่จะระมัดระวังในเบื้องต้นได้โดยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนโครงการนี้ขึ้นก็เพื่อที่จะให้ นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตระหนักในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2 ก็เพื่อให้นักศึกษารู้ถึงประโยชน์ของสมุนไพรฟ้าทลายโจรและก็กระชายขาวที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งและทำให้โอกาสติดเชื้อไวรัสโคโรนาลดน้อยลงและให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปสมุนไพรด้วย 3 ก็เพื่อให้นักศึกษาได้นำความรู้ ไปขยายผลให้กับ คนในครอบครัวและก็ชุมชนด้วยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณคณะครูแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายก็ขอให้นักศึกษาได้ตั้งใจในการที่จะ เรียนรู้แล้วก็นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดโครงการพัฒนาผู้เรียนสร้างการรับรู้และความตระหนักในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในรูปแบบออนไลน์ณ บัดนี้ค่ะ